สวัสดีครับ ผมเหน่งเมืองแกงเที่ยวทั่วไทยครับ เห็นเหลืองๆลงอยู่ในบ่อโน่นครับ สีเหลืองนี่ก็หลายค่ายครับ แต่นี้ก็ แคทครับ โอ้ยน้ำเยอะแล้วครับ มาหนนี้มีน้ำแล้วครับ น้ำ ขึ้นแล้วฮะ โอ้ยรถสวยครับ เดี๋ยวเราอยู่ บ่อนี้ก็ขุดมาหลายค่ายแล้วครับนะฮะ ค่ายโกเบซานี่ แล้วก็นี่มาแคทครับสามสองศูนย์ ดี ทู ครับ เปลี่ยนฟันเลยฮะฟันมาแบบแหลมคมเลยฮะ สีสดใสเลยครับ ไปแล้วฮะ บ่อนี้ก็น่าจะจบกับแคทนะครับสามสองศูนย์ ดี ทู นะฮะ เพราะว่ามากันสามค่ายแล้วครับ สามสี่ค่ายแล้วครับ <laughs> จำไม่ผิดนะฮะ ตัวก่อนหน้านี้ก็ เป็นของ ซูมิโตโม่ครับ <laughs> มาโกยได้ ไม่เท่าไหร่ครับก็ ยกกระบวนขันหมากกลับกันต่อครับนะ ขึ้นไปอยู่บนยอดเลยครับนะ ก่อนหน้านี้ก็เกาหินกันอยู่ครับฝั่งนู้นนะครับกับซานี่ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ฮะ ตอนนี้ก็ ลงไป หลายครั้งแล้วครับสำหรับบ่อ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับ มีลมด้วยครับ กับแคทสามสองศูนย์ ดี ทู ครับ นี่ก็แดดร่มลมตกครับ ช่วงเย็นแล้วครับใกล้ห้าโมงเย็นแล้วครับ ช่วงกลางวันว่าจะเข้ามาครับร้อนจัดเกินฮะไม่ไหวครับ เข้ามาช่วงเย็นฮะพอดีเข้ามาส่งน้ำให้ลูกค้าด้วยครับ แต่เลยจะแวบเข้ามาฮะ ทางผ่านครับผ่านบ้านเหน่งเมืองแกงฮะ นะครับ